โบราณเคยว่าไว้ถึงเรื่องราวของหายนะ จากราทาลอสผู้ครอบครองปีกแห่งการทำลายล้าง ที่นำมาซึ่งการดับสูญของทุกชีวิต และเปรียบดังสัญญาณแห่งกลียุค ที่มวลมนุษย์ต่างต้องกำจัด เพื่อปกป้องโลกใบนี้ ซึ่งนั่นเป็นความจริงที่ถูกบิดเบือนเพียงเท่านั้น อสูรร้ายที่แท้จริง ได้ค่อยๆลืมตาตื่นขึ้น และพร้อมจะเขย่าโลกใบนี้ให้ล่มสลาย พลังของมันนั้นเหนือล้ำเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ และเมื่อใดก็ตามที่ท้องฟ้ายามอัสดงได้ถูกฉาบย้อมให้กลายเป็นสีครามแห่งรัตติกาล เมื่อนั้นปีกแห่งหายนะก็จะกางออก และเผยให้เห็นถึงเรือนร่างที่แท้จริง ของปีศาจจากยุคบรรพกาล Oltura เอาละครับก็สวัสดีเหล่าไรเดอร์และ hunter ทุกคนที่ผ่านทางไปมาด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Monster Story กันอีกครั้ง ก็อย่างที่เล่าไปนะครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวของปีศาจแห่งหายนะ อย่างเจ้า Oltura ที่เป็นบอสใหญ่ของ Monster Hunter Story ทู กันนั่นเองนะครับ โดยก่อนที่จะไปก็ฝากนักล่าและไรเดอร์ทุกคนช่วยสนับสนุนช่อง DemuttiO ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์กด sub หรือจะเป็นการสมัครสมาชิก หรือ Super Thanks ใต้คลิปก็ยินดีนะครับผม เอาละถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับ Oltura นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่โบราณ ตัวของมันนั้นคือมังกรโบราณที่สร้างหายนะ และนำมาซึ่งจุดจบของโลกใบนี้ตั้งแต่ครั้งอดีต ผู้คนและเหล่า monster มากมายในยุคนั้น ต่างบ้าคลั่ง และเข่นฆ่ากันจนทุกอย่างสูญสิ้นไปกับปีกแห่งหายนะ ที่โบกสะบัดเปลวเพลิงแห่งการทำลายล้างไปทั่วทุกสารทิศ แต่ต้องขอบคุณเรดวิงราทลอสที่ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า ตัวของมังกรเพลิงได้ปิดผนึกอสูรแห่งหายนะไว้ใต้พื้นพิภพ มวลมนุษย์ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนัก เมื่อกาลเวลาผ่านไป ผู้คนนั้นต่างลืมเลือนถึงหายนะที่เคยเกิดขึ้น และบิดเบือนความเป็นจริง Oltura ที่ค่อยๆตื่นขึ้นจากการหลับไหลที่ยาวนาน ก็ค่อยๆสร้างคลื่นแห่งหายนะขึ้นอีกครั้ง ตัวของมันในร่างต้นนั้นมีรูปร่างคล้ายกับหนอนหรือไส้เดือนขนาดยักษ์ ที่สามารถเลื้อยผ่านไปใต้พื้นพิภพได้อย่างอิสระ หลุมลึกมากมายได้ผุดขึ้นทั่วพื้นโลก สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง พร้อมกับปลดปล่อยลำแสงแห่งความบ้าคลั่งสีแดงจ้า ที่สามารถครอบงำเหล่า monster และกลืนกินทุกสิ่งที่ร่วงหล่นสู่หลุมลึกได้ ตัวของมันโปรดปรานที่จะกลืนกินเหล่าลาทาลอสเป็นอย่างมาก ราชันแห่งท้องฟ้ามากมายถูกเซ่นสังเวย เพื่อเป็นเลือดเนื้อและพลังให้กับอสูรร้าย ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเป็นราทาลอสในตำนาน อย่างราทาลอสผู้พิทักษ์หรือเรสวิงก็ถือเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่จะปลดปล่อยพลัง และเรือนร่างที่แท้จริงของ Oltura ออกมา ร่างกายสีขาวเผือกที่แสนสง่างาม ราวกับสิ่งมีชีวิตที่หลุดออกมาจากเทพนิยาย ตัวของมันนั้นเป็นมังกรโบราณที่แข็งแกร่งเหนือคำบรรยายใดๆ และแทบจะไร้สิ่งใดที่จะต่อกรมันได้ ด้วยธาตุทั้งห้าที่อยู่ใต้อานัตเพียงเท่านี้ก็เป็นพลังที่เทียบเท่าได้กับมังกรดำในตำนานอย่างอาราทริออนแล้ว มีหนำซ้ำ ตัวของ Oltura กลับแข็งแกร่งยิ่งกว่านั้น ด้วยความสามารถในการล่อลวง monster และมังกรโบราณมากมาย ให้ตกมาเป็นอาหารของมัน ก็เป็นความสามารถที่คล้ายคลึงกับซีโนจิวาเป็นอย่างมาก มีหนำซ้ำ ตัวของมันยังสามารถที่จะวิวัฒนาการได้แบบไร้ขีดจำกัด ตามศัตรูที่มาท้าทายได้อีกด้วย ยิ่งพ่ายแพ้มากเท่าไหร่ ปีกแห่งหายนะก็ยิ่งงอกงาม เพื่อมอบพลังที่ร้ายกาจยิ่งกว่าเก่า และท้ายที่สุด ตัวของ Oltura ก็ยังสามารถปัดป้องการโจมตีทุกชนิด ด้วยออร่าธาตุต่างๆที่พุ่งพล่านรอบตัว ไม่มีใครรู้เลยว่า พลังก้นบึ้งของ Oltura นั้นลึกล้ำแค่ไหน หากไร้ซึ่งพลังของเรสวิงราทลอสและลูกศรโบราณศักดิ์สิทธิ์ของชาวไวเวเรียน ตัวของ Oltura ก็แทบจะไร้ซึ่งจุดอ่อนใดๆ และแทบไม่มีวันตายได้เลย นอกจากพลังที่แข็งแกร่งแล้ว ตัวตนและการคงอยู่ของ Oltura ก็ส่งผลกระทบต่อโลกใบนี้เป็นวงกว้าง มีผู้คนมากมายที่หวาดกลัว และสืบทอดตำนานของ Oltura เพื่อเฝ้าระวัง และย้ำเตือนให้ลูกหลานรู้ถึงความอันตรายของปีศาจแห่งหายนะ แต่กับคนบางกลุ่มที่หลงผิดและบิดเบี้ยว คนเหล่านี้ก็ก่อตั้งลัทธิที่บูชา Oltura ขึ้นมา สาวกพวกนี้ได้หลบซ่อนอยู่ภายใต้เงามืด และกลายเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆมากมาย ที่ช่วยเหลือและนำพา Oltura กลับมาทำลายโลกใบนี้ได้เร็วยิ่งขึ้น โดยสำหรับผม Oltura นั้นถือเป็นบอสใหญ่ที่ผมประทับใจเอามากๆ อาจเป็นเพราะนี่เป็น Monster Hunter Story ภาคแรกที่ผมได้เล่น รวมไปถึงภาคนี้ยังเป็นภาคที่ผมว่าทำได้ดีมากๆ ทั้งการเล่าเรื่องและ cutscene ต่างๆ ที่เรียกได้ว่าคุณภาพสุดๆ โดยสำหรับ Oltura ผมชื่นชอบตั้งแต่ตอนที่กลุ่มของตัวเอก ได้ทำการไล่ล่าตามหาความจริง จนพบว่าภาพศิลาที่เล่าถึงเรื่องราว ที่ตลอดมานั้น ผู้คนต่างหวาดกลัวเรสวิงในฐานะปีกแห่งหายนะ ที่จะทำลายโลกใบนี้ แต่กลับเป็น Oltura ที่นอนหลับไหลอยู่ใต้พื้นโลก และค่อยๆ คลืบคลานขึ้นมาอย่างเงียบงัน ยิ่งไปกว่านั้น ฉากสู้ตอนสุดท้ายของ Oltura ก็เป็นหนึ่งในบอสที่ผมรู้สึกได้เลย ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะครับว่า ไอ้นี่มันไม่ธรรมดาแน่ๆ และก็เป็นจริงตามนั้น การต่อสู้กับ Oltura ช่างยากเย็นแสนเข็ญสุดๆ ยิ่งมันกลายร่างบ่อยเท่าไหร่ ความรู้สึกท้อแท้ก็ยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นเท่านั้น แต่ในท้ายที่สุด ตอนที่เอาชนะมันลงได้ นอกจากจะดีใจจนตัวโยนแล้ว ฉาก ending ก็เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ประทับใจสุดๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหลังจากนั้น เราก็จะไม่ได้ต่อสู้กับ Oltura อีกเลยนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ เพราะมังกรตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในบอสที่สู้สนุกมากๆ และคงจะเป็นเรื่องที่ดี หากจะได้ต่อสู้แบบ co-op กับเพื่อนดูบ้างนะครับ ก็หวังว่าในอนาคต เราคงจะได้พบกับ Oltura กันอีกสักครั้งนะครับ เอาละก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตอนของปีกแห่งหายนะ Oltura นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นสรุปข้อมูลเน้นๆจากคลิปเนื้อเรื่องเต็มของ Monster Hunter Story สอง ที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะดูเนื้อเรื่องเต็มๆอีกสักครั้ง ก็สามารถกดที่ลิงก์ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็น monster ตัวไหน ในวันนี้ Monster Story ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ